หน่อย
สวัสดีครับผมทหารเอก นายกเอท่าศาลาครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณ3 สัปดาห์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สอโชคมีชัยครับ
อยู่ที่เดิมเลย มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมแล้วมั้ง
ก็มีหลายตัวมีพวกฉลามดำมีพวกเพชรวิชัยมีพวกแสงครับ
ก็เพื่อพี่ๆเนาะนะครับเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
23ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
165ครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
63ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เข้าครับ
วันนี้มาเจอเด็กดอย
เด็กดอยครับ
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
ไอ้นี่ครั้งแรกเลย
ใช่
ศึกษาเกมกันต่อยเขายัง
ศึกษามาอยู่ครับ
เขามวยสไตล์
ต่อยหมัดเตะขาบู๊ครับ
วันนี้มาเจอเด็กดอยนะวางเกมวางแผนไงดี
ก็ยก3ก็เดินอย่างเดียวเลยครับ
ตามสไตล์เราเลย
ตามสไตล์ครับ
ล่าสุดต่อยไว้ที่
ที่อ้อมน้อยครับ
ก็ที่นี่เลยวันนั้นต่อยใคร
พยาลาครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้คะแนนครับ
พลาดแพ้คะแนนไปวันนั้นเวทเท่าไหร่
125ครับ
125วันนี้ต่อย124เนาะ
ครับ 124
เมื่อกี้เข้าชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ผ่านเรียบร้อย
ผ่านเรียบร้อยร่างกายตอนนี้
เต็มร้อยครับสมบูรณ์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงนะวันนี้พร้อมมาแจ้งเกิด
ครับ
เอาชัยชนะนะ
ครับ
คุมมากี่กิโล
5 กิโลได้ครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
100 กว่าครับ
คนจังหวัด
ระนองครับ
อ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากพี่น้องชาวจังหวัดระนองทั่วประเทศช่วยเป็นกำลังใจครับจะทำให้ดีที่สุดครับ
อ่ะวันนี้ขอโชคดีก่อนครับ